ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนแก้นะครับแอป AM นะครับ ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็ แอป AM นะก็ผมจะมาสอนแก้กระตุกแหลกช้าหน่วงอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ เดี๋ยวก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เดี๋ยวรอแป๊บนะ นี่นะครับ หลักๆผมก็จะใช้KineMaster ที่ทำคลิปยาวเป็นหลัก แล้วพร้อมแล้วก็เข้าไปเลย พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรา กดบวกหรือกดโปรเจกต์ที่เราสร้างไว้ก็ได้ นะครับ ก็กดคลิปที่เรามาไว้เลยนะ โอเค พอกดเสร็จแล้วนะครับ นี่คลิปนี้ผมเอาลิงก์มานะ ไม่ต้องถามนะว่าผมตัดแบบไหน โอเคก็ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปวิดีโอมั่วๆนะครับ โอเค เอาคลิปวิดีโอมั่วๆมานะ พอมาแล้วคุณก็จะเห็นว่า มันแหลกมากนะครับ นี่ให้คุณ ผมค้างครับ โอเค เดี๋ยวผมค้างผมค้างครับ โอเค ค้างมาอยู่หน้านี้เลยเหรอพี่น้อง ผมค้างครับ ผมค้าง โอเค หายค้างแล้วครับ เดี๋ยวขอเข้า แอป AM ก่อนนะก็เรียกไม่ถูกนะครับขอโทษทีด้วยนะขั้นแรกให้เรา นะครับ กดมาตรง3ขีดบนเลยนะครับ กดมาตรง3ขีดบนนะครับ กดมาตรง3ขีดบนนี้นะครับ พูดย้ำทำไม แล้วก็กดเข้าไปนะครับ พอกดมาแล้วคุณจะเห็นคำว่า อันนี้นะครับ ก็ภาพไม่ชัดนะครับ ขออภัยด้วย ก็ให้เรากดคุณภาพต่ำนะครับ นี่จะกดปุ่มได้แค่นี้นะนี่ ก็ เข้ามาให้เรากดปุ่มคุณภาพกราฟคุณภาพต่ำนะครับ ก็ภาพไม่ชัดเลยครับ ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับขอโทษทีกดไปเลย พอกดไปแล้วให้เรากดข้างล่างนี้นะครับ กดอันนี้ด้วย กดปรับเป็นต่ำนะครับ แล้วมันก็จะหายแหลกนะครับ ถ้าเราปรับไปแล้วมันก็จะหายแหลกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันจะหายแหลกเหมือนเดิมเปล่า นี่เห็นไหมไม่แหลกแล้วครับทุกคน ก็ ผมปิดเสียงคลิปไว้ ผมลืมเปิด ผมไม่ได้เปิดเสียงคลิปในนี้ไว้นะ ก็ โอเคก็ มันไม่แหลกไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะแต่ถ้าเราเลื่อน แต่ถ้าเราเลื่อน แล้วมันก็ช่วยแก้ได้นิดนึงแหละ อันนี้ก็ช่วยได้นิดนึงนะครับ ตรงการตั้งค่าเนี่ย แล้วกดอัตราเฟรมนะครับ แล้วกดเลือกเป็น 12 fps นะครับ ห้ามเกิน 20 ขึ้นไปนะ FPS เนี่ย อัตราเฟรมก็ห้ามเกิน 20 ขึ้นไปนะ มันก็ช่วยได้นิดเดียวครับ ช่วยได้แค่นิดเดียว ถ้าเราดูมันอาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนปกติมันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะดูได้ปกติ แต่ถ้าเรากดดูมันก็จะเป็นแบบนี้นะ แหลกๆหน่อยเนาะ ก็ช่วยได้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนปกติมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ แล้วจะทำย้ำทำไมเนี่ยโอเคนะครับ ก็นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะ พูดย้ำอีกเลยกู โทษทีที่พูดคำหยาบครับ โอ้พูดย้ำอีกแล้วเราเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ บาย